สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึง การเรียนภาษาเยอรมันในระดับ อาร์ ไว นะคะ <laughs> จะมาบอกว่าบางทีสิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดไว้ก็ได้นะคะ <laughs> อ่ะ บางทีสิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวจะไปพูดถึงกันนะ โอเค สิ่งแรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าเราเรียน อาร์ ไอ มาแล้วนะคะ เราจะมาเรียน อาร์ ไว นะคะ เราคิดว่าครูจะสอนอะไร คิดเหมือนกันไหม ตอนแรกเราคิดว่าครูในห้องจะต้องสอนภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับภาษาเยอรมันใช่ไหม ทำตัวงงหัวเป้งๆเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่อย่างที่เพื่อนๆคิดนะคะ เพราะว่าการเรียนที่โรงเรียนในภาษาโรงเรียนในเยอรมันนะคะ อย่างของของเราเองอะเราเรียนที่ Volkshochschule นะ ก็คือ วี เอช เอช เนาะ เป็น วี เอช เอช นะคะ ก็คือไม่มีอังกฤษนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ฟังทั้งหลาย มันจะมีแค่ภาษาเยอรมันจากครูสอนภาษาเยอรมันเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราจะถามทุกอย่างจะต้องพูดเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าเพื่อนๆพูดไม่ได้ ก็ต้องพยายามค่ะ ไม่มีอะไรที่มากเกินกว่าคำว่าพยายามนะคะ <laughs> ยังไงเราก็ต้องฝึกถามเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ฝึกพูดเป็นภาษาเยอรมัน ฝึกการโต้ตอบระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ ถ้าเราทำการบ้านดีนะคะ หมายถึงว่าทำการบ้านเตรียมคำที่เราเรียนมาตั้งแต่ อาร์ ไอ นะคะ เตรียมมาเตรียมพร้อมแล้วว่าเราจะต้องพูดแบบนี้แบบนี้ บางครั้งเราอาจจะผิดก็ได้เนาะ การออกเสียงของคนเรามันมันก็แบบออกเสียงยังไงมันก็ไม่เหมือนไม่เหมือนเจ้าของภาษาเนาะ ยังไงก็ต้องฝึกกับครูหรือว่าฝึกกับคนที่บ้านนะคะ ว่าเราจะต้องพูดคำนี้แบบไหนออกเสียงแบบไหนนะคะ อันนี้ถ้าเกิดมีคนที่เรียน อาร์ ไอ อยู่นะคะ แล้วก็กำลังจะขึ้นมาเรียน อาร์ ไว นะคะ ขอบอกตรงนี้เลยว่าถ้าคุณกำลังเริ่มเรียนนะคะ ไปฝึกท่องมาเลย article นะคะ article ก็คือ der die das นะคะ แล้วก็ die ที่เป็น พหูพจน์เนาะ เป็นไปได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่องตัวเอกพจน์ เป็นคำเป็นเอกพจน์ แล้วก็ เป็นตัวพหูพจน์คำใหม่ๆนะคะ ท่องทุกวัน ถ้าเกิดท่องได้ก็พยายามท่องหนึ่ง หนึ่งชิ้น หนึ่ง หนึ่งตัว สองตัวนะคะ ก็คือเป็น จำนวนหนึ่งชิ้น จำนวนสองชิ้นนะคะ เป็นแดง เป็นดีนะคะ ทิปตัวที่สองนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆติดปากกานะคะ ถ้าเกิดว่า ชอบปากกา เหมือนเรานะ่ะ เราชอบแลนเซอร์เนาะ ก็คือเป็นหัวที่มันเขียนง่ายๆนะคะ หัว หัวปากกามันไม่ มันไม่ใหญ่นะเนาะ ถ้า ถ้าเกิดคุณชอบปากกาที่คุณชอบอยู่แล้ว แล้วหาซื้อลำบากนะคะ เพราะว่า ในความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะตะเวนหาปากกาที่ ถูกใจเราได้นะคะ ให้เตรียมมาจากเมืองไทยนะคะ แต่ถ้าคนไหนถ้าชอบ เขียนเยอะๆเหมือนเราเนี่ย เอ่อ เราเขียนเยอะเหมือนกันนะ เราจะใช้เป็นดินสอแทนนะคะ ประหยัดหมึกไปด้วยเนาะ อันนี้ก็ประหยัด ประหยัดเงินไปด้วยนะ <laughs> อันนี้ทริคส่วนตัวนะคะ ก็คือ ปากกาเอาไว้เขียนอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะคะ ส่วนตัวที่เรียนอยู่ในห้อง ยังไงแล้วอ่ะ เราจะต้องเขียนถูกเขียนผิดอ่ะ เหมือนเราไปเริ่มเรียนใหม่ เหมือนเราไปเริ่มเรียนประถมอ่ะ ในประถมเรายังไม่ต้องใช้ สมัยเรานะ เรายังไม่ได้ถูกใช้ปากกานะคะ ก็คือจะใช้เป็นดินสอนะ ดินสอแล้วก็ยางลบนะคะ อันนี้เราคิดว่ามันดีนะ เพราะว่าประหยัดเงินด้วยนะคะ เพื่อนๆ ลองดูนะคะ ทริคของเรา อาจจะเอาไปใช้เป็นทริปส่วนตัวของเพื่อนๆก็ได้นะ ถ้าถามว่าปากกาที่นี่แพงไหมนะคะ ปากกาที่นี่ไม่แพงนะคะ แต่ว่า เพื่อถ้าเพื่อนๆชอบหัวปากกาตัวใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหัวปากกาเล็ก ก็ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ หรือถ้าหาซื้อที่นี่หาซื้อง่ายนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดมีโอกาสไปที่ไหนที่แบบ เราหาซื้อได้ก็ ซื้อมาก็ดีเนาะ อย่างเราไปซื้อที่เอ่อ คาฟลันนะคะ คาฟลันก็ประมาณออย ออยกว่าๆนะคะ ไม่ถึงสองออยก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ บาทนะคะ เรียนภาษาเยอรมันยากไหมนะคะ จะบอกว่า จะยาก จะพูดว่ายากก็ยากนะคะ จะพูดว่าง่ายก็ง่ายนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วภาษาเยอรมันถ้าเกิดเราพูดภาษาอังกฤษโดยเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ มันก็จะประมาณว่า ใกล้ๆคล้ายๆ กับภาษาอังกฤษนะคะ หลักการเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ มีแค่สองตัวเท่านั้นคือจำและก็จำค่ะ จำแล้วก็ท่องนะคะ ถ้าเกิดไม่ท่องตารางนี่นะคะ ก็เกิดก็จะยากหน่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรามีคำศัพท์ใหม่ๆอะไรเงี้ย อย่างน้อยก็คือจำเพศแล้วก็จำจำเพศ der die das แล้วเนาะ แล้วก็จำเอ่อเพศกับ article มันก็เหมือนกันนะเนาะ แล้วก็เป็นตัว singular หรือว่า plural นะคะจำให้ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าการเรียนในภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเรียนด้วยตัวเองเนี่ย จะบอกว่า อืม ยังไงดีอะถ้าคุณสามารถเรียนด้วยตัวเองได้นะคะ อันนี้ impossible นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราเองเราเคยลองเรียนด้วยตัวเองแล้วนะคะ ผ่าน YouTube ผ่านออนไลน์คอร์สนะคะ จะบอกว่ามันก็ได้ในระดับหนึ่งนะ มันได้ในระดับหนึ่ง เพราะอะไร เราเรียนรู้คำศัพท์เยอะ เราเขียนเยอะ เรารู้เรื่องเยอะ แต่เราไม่มีโอกาสพูด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วยังไงแล้วเราก็ต้องฝึกการพูดนะคะ ในคอร์สในในโรงเรียนนะคะ ใน V H S เนาะ ก็จะเป็นฝึกการโต้ตอบนะคะ ในระดับ อา ส โต้ตอบระหว่างครูกับนักเรียน อย่างเช่นว่าเรียนหมวดนี้เรียน Dativ แล้วก็เขาจะพูดตัวอย่างโน่นนี่นั่นนะคะ ก็จะมาถามนักเรียน จะถามเป็น one by one นะคะ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ขอแนะนำนะคะสำหรับคนที่กำลังจะขึ้นมาเรียน อา ส นะคะ เรียนรู้มาก่อนดีดีกว่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะไม่ได้ทำให้คนในห้อง หรือว่าในช่วงเวลาที่เรียนในห้องช้าลงนะคะ ยิ่งหนึ่งคนดึงอีก หกเจ็ดคนในห้องนะคะสัก uh, suppose suppose like um, ขอโทษที ถ้าเกิดว่ามีสักเจ็ดคนในห้อง มีหนึ่งคน คือไม่ได้เลย มันจะทำให้คลาสช้าลงไปนะคะ ในการที่จะต้องมาอธิบายอีกคนหนึ่งที่เรา เราอย่างสมมุติเรารู้เรื่องแล้ว แต่อีกคนมันไม่รู้เรื่องอะยังไงแล้วถ้าเกิดมันไม่ทำการบ้าน มันก็ทำให้คลาสเราช้าลงไปนะคะ และอีกอย่างอารมณ์อารมณ์ของคน <laughs> ของคนที่เรียนในห้องเรียนนะคะ ระวังก็คือแบบ เฮ้ยทำไมมึงไม่เข้าใจว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ พยายามนะคะเพื่อนๆ อย่าเป็นตัวด้อยในคลาสนะคะ หรือถ้าคิดว่าเราเป็นตัวด้อยนะ พยายามนะคะ ตั้งใจทำตั้งใจเรียนนะคะคำว่าตั้งใจเรียนไม่ใช่ตั้งใจไปโรงเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนหมายถึงว่าเราจะแนะนำเลยนะ อย่างเรานะ่ะเรียนจาก YouTube เรียนจากของครูนพพล เรียนจากเกอเท เกอเทนี่เรียนเป็นออนไลน์นะคะ เพื่อนๆสามารถไปซื้อคอร์สได้นะคะใน ในเว็บไซต์ของเกอเทนะคะ เกอเทนี่มันจะมีอยู่ทั่วโลกเนาะ แล้วก็เราซื้อหนังสือ หนังสือที่ซื้อมานะคะ จะเป็นหนังสือที่สามารถเรียนเองด้วยตัวเองนะคะ ก็คือ ถ้าเราทำผิด เราสามารถแก้ไขได้นะคะ เดี๋ยว เราจะ ทำ เราทำคลิปไปแล้วแหละว่าแนะนำหนังสืออะไรบ้างนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเข้าไปซื้อ ออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็ ไปฝึกเรียนหรือว่าฝึกเทรนนิ่งที่บ้านได้นะคะ อ่ะ อีกอย่างนะคะเพื่อนๆ มันจะยากไปไหมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเรียนนะคะกำลังตั้งใจจะเรียน อาร์ ไว นะคะ หลักๆแล้วนะ คุณจะต้องมีคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าเกิดว่า แล้วบางทีเราก็คิดเหมือนกันนะว่า ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้นะคะ อันเนี้ย มันค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยเนาะ อย่างน้อยคุณต้องเรียนรู้การ หา การหาข้อมูลหา เขาเรียกอะไรอ่ะ หา หาความรู้ใส่ตัวค่ะ คุณเพื่อนๆ ระหว่างว่า คือบางครั้งเรา เราเองก็ หาคำศัพท์ใน Google เนาะ ใน Google เราจะไม่ค่อยหาใน Google นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน Google มันจะ แปลแบบแปลกๆอะ ถูกไหม <laughs> อย่างเช่นเราหาภาษาไทยแล้วไปหาภาษาอังกฤษ อย่างหาภาษาอังกฤษไปหาภาษาไทยนะคะ มันจะมีคำคล้ายๆคลึงๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำลิงก์ข้างล่างนะว่าเราชอบไปหาของตัวไหนนะคะ จริงๆเราหาได้หมดแหละว่า เราหา ความหมายของคำจากไหนนะคะ อ่า อีกอย่างนะ จะบอกว่าเราเองซื้อหนังสือเล่มนานๆเลยนะ ที่เป็นของเอ่อซื้อจากเกอเทนะคะ ที่เป็นแปลจากภาษาเยอรมันไป อังกฤษนะคะ จะบอกว่าซื้อมาแล้วแทบจะไม่ได้ใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเรียนอยู่แล้วคิดจะซื้อนะคะ ถ้าเกิดมีเวลาอ่านก็ดีนะคะ แต่ว่า ในช่วงเวลาที่เราขอวีซ่าหรือว่ากำลังเรียนอยู่หรือช่วงทำงานอยู่นะคะ เราจะไม่มีเวลาไปอ่านตรงนั้นนะคะ ถ้าอยากไวก็คือเรียนรู้จาก YouTube บ้างในกรณีที่เรา ศึกษาจากโรงเรียนแล้วเราไม่เข้าใจนะคะ อย่างเราเองนะเป็นคนเข้าใจยากจากโรงเรียนเพราะว่าอะไร เพราะว่า บางครั้งในใน YouTube อ่ะมันจะมี เทคนิคง่ายๆจำง่ายๆ ตารางง่ายๆนะคะ อย่างในโรงเรียนเขาก็จะไปช้าๆเนาะ วันนี้เรียนแบบนี้ตารางเขาไม่มีเขาไม่มีเขียนตารางให้นะ เราเขียนเอาเองนะ เขาก็จะบอกว่า der der die das ใช้ยังไงนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ จะเรียนไปก่อนที่ครูจะสอนนะคะ แล้วก็อันที่ไม่เข้าใจค่อยทำความเข้าใจในห้องเรียนนะคะ แล้วเกิด ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตัวไหนเขียนคำถามตัวใหญ่ๆ ตัวเป้งๆเลยค่ะ กลับมาบ้านแล้วค่อยมาทำการบ้านนะคะ ไปเรียนนะคะ ไปเรียนเอาอะไรไปบ้างนะคะ ตอนไปเรียนนะคะ เรียนเราเรียนตอนเช้านะคะ จะมีวันจันทร์วันอังคาร แล้วก็วันศุกร์นะคะ ก็เรียนตั้งแต่แปดโมงถึง สิบสองนาฬิกานะคะแต่ von acht Uhr bis zwölf Uhr นะ ระหว่างเรียนนะคะก็จะเป็น Pause นะคะ Pause fünfzehn Minuten สิบห้านาทีนะคะ หยุดพักก็คือ สิบห้า นาที เวลาที่เพื่อนๆ เอ่อ อันนี้ขอแนะนำนะคะว่าให้พยายามไปตรงต่อเวลานะคะ ออกตรงเวลานะคะ แล้วก็ พัก พักเหมือนกันนะ ให้ตรงเวลานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า คนเยอรมันจริงๆแล้วนะเขาถือเรื่องมารยาทเป็นหลักนะคะ จะไปห้องน้ำขออนุญาตนะคะ หรือว่าส่งสัญญาณให้กับคุณครูบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่า ฉันจะไปฉันจะเดินออกเลยนะคะ อย่างน้อยมีมารยาทนิดนึงนะคะ เพราะว่าอะไร ในห้องอะมันมีอยู่แล้วแหละ คนที่แบบว่า เอ่อ ไม่ค่อยขออนุญาต ไม่ค่อย เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ใครเราจะ rude girl นะ บางทีเขาก็จะแบบ เอ่อ ไม่ขอเดินออกไปเปิดประตูปึ้งปังอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ทำให้คลาสเราก็ไม่ได้มีความสุขนะ <laughs> พยายามอย่าทำตัวแบบนั้นนะคะ ก็คือว่า เวลาไปห้องน้ำขออนุญาตนะคะ อย่างน้อยมี communication ระหว่างครูกับนักเรียนให้เยอะๆนะคะ ยังไงแล้วเวลาที่เราฝึกพูดฝึก เรียนกับคุณครูยังไงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ หาเพื่อนนะคะ หาเพื่อนในห้อง ถ้าเกิดว่า เราเป็นคนด้อยนะ เราไปหาคนที่มันเก่งแล้วกันนะ <laughs> อย่าลืม ชวน มีการโต้ตอบระหว่างเพื่อนกับเรานะคะ อย่างของเราเองเนี่ยจะตั้ง กลุ่มมานะคะ มีเหมือนกันนะคนที่เขาไม่อยากเข้ามา ในกลุ่มของเรานะ ถูกเชิญ เขาก็มีปัญเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะคะ บางคนเขาก็ไม่ได้อยากแบบว่า มาเข้าเป็นมาเข้ากลุ่มแล้วก็เสียงดัง เพราะว่าอะไรเสียง message มันดังตุ๊บตับตุ๊บตับแต่ละวันนะคะ บางคนเขาไม่ก็ เขาก็ไม่อยากเข้านะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ นับถือเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไปเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลาที่แบบว่าเรามีเพื่อนอยู่ในกลุ่มแล้วก็เราสามารถพูดคุยกันได้นะคะ อย่างเช่น วันนี้คนนี้ไม่ได้ไปเรียนอย่างเงี้ย ก็มีการส่งการบ้านให้กันนะคะว่าวันนี้หน้านี้นะมีการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยเป็นการ communication ระหว่าง เพื่อนกับเรานะคะ จะบอกว่าอย่าเอาครูเข้ามานะ ถ้าเกิดเอาเข้ามานี่ยุ่งนะคะ <laughs> เพราะอะไร เพราะเขาเป็น เพราะว่า ครูเขาก็จะ strict เนาะว่าคนนี้พูดผิดคนนี้พูดไม่ถูกอะไรเงี้ย อย่างน้อยในกลุ่มเราอ่ะ มันแน่นอนอยู่แล้วนะว่าทุกคนอ่ะไม่ได้สามารถ ที่จะแบบว่า พูดตรงเป๊ะ พิมพ์ตรงเป๊ะอะไรเงี้ยค่ะ ไปใหญ่แล้วยังไม่ได้บอกเลยว่าเอาอะไรไปบ้างที่โรงเรียนนะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ก็อย่างน้อยก็เตรียมกระเป๋า เตรียมสมุดปากกา เตรียม หนังสือนะคะ หนังสือที่เราเรียนนะคะ โทรศัพท์ของว่าง ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ อยากให้เป็นของว่างที่แบบว่าเพื่อนๆชอบทานง่ายๆ ไม่ต้อง หกเลอะเทอะนะคะ น้ำอย่าลืมนะคะ น้ำเอาไปด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดกาแฟก็ เอากาแฟไปด้วยได้นะคะ แต่ว่าที่โรงเรียนมีที่หยอดเหรียญให้กับ การดื่มกาแฟนะคะข้างล่าง แต่ว่าช่วงเวลา สิบห้า นาที มันไม่มี ใครลงมาหรอกนะ เพราะว่าช่วงช่วงหนึ่งช่วงนี้มันก็โควิดเนาะ ไม่มีใครอยากลงมาข้างล่าง แต่ว่าถามว่ามีขายไหมมีข้างล่างนะคะ ของตึก โอเค คำแนะนำสำหรับ อาร์ วาย นะคะ น่าจะพอแค่นี้แล้วเนาะ เพราะว่ายังไงแล้วก็ เยอะเหมือนกันนะคะ แนะนำ <laughs> ยังไงแล้วนะคะ มีแต่จำกับจำนะคะ แล้วก็ท่องตารางนะคะ Akkusativ Dativ แล้วก็ ตารางที่เราเรียนในแต่ละวันนะคะ พยายามทำการบ้านนะคะ อย่างสมมุติว่าเราไม่มีเวลาเลยนะ อย่างน้อยนะคะ ตื่นขึ้นมา เข้าห้องน้ำนะคะ ยกยกเลิกการดู Facebook หรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ ให้ หันมาท่องคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ ฝึกทำการบ้านนะคะ จำและจำนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังเรียน อาร์ วาย ภาษาเยอรมันอยู่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ Vielen Dank für heute. Auf Wiedersehen. Tschüss.